ทำไมผอม
เป็นเบาหวานแบบกูดิ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวก็ผอมว่าเป็นเบาหวานจะได้ผอม
เย้ เป็นเบาหวาน
ยากตรงไหนอะเป็นเบาหวานเอง
Foresta Cafe เมื่อถึงถอดเสื้อว่ะ
นิดหน่อย
คือยังไงแต่ยอมกันไม่ได้อย่างนี้เหรอ ต้องโชว์หลังอย่างนี้เหรอ
ถอดเสื้อก่อนไม่มึงคือข้ามถนนได้นานแล้ว
นี่ต้องเข้าทางนี้เป็นป่า สวัสดีครับ MariOh อยู่กับเพื่อนบ้าง มาแนะนำตัวก่อนมีใครบ้าง
ผมแทบไม่กินอีกเซ็ตอยู่แม่ลูกหนึ่งค่ะชื่อตรงนี้ ชื่อปั๊บค่ะ ชื่อมิกค่ะหันหลังหันหลัง
งานขายงานขาย
วันนี้เรานัดกัน
1 2 3 4 5 6 คน
เดี๋ยวมีต้นอีกคนนึง ก็นัดเที่ยงแหละนี่ก็
บ่ายจะบ่ายสอง
มาแล้วมาแล้วคุณพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ หันให้ดูหน่อยขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อย
ไม่เอาไม่เอา
ตื่น
เอาเหรียญดิเอาสองเหรียญพอแล้วมันสองเหรียญแล้วเรื่องนี้ป่ะ หมดเลย ได้แล้วได้แล้วได้แล้วแมว เอาเหมือน ได้แล้ว
นี่
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ไม่ได้แล้วอ่ะ
บอกพ่อไปซื้อให้ดีกว่า
ไม่รู้ว่าหมอก
ควันเฟิน
ไม่รู้ว่าหมอกอะไร
เออลื่นหน่อยดิอยากได้คอนเทนต์
เตรียมกล้องไว้เลย อ๋อหันไปเตรียมไว้ด้วยว่ะ โอ้ยถ้ามึงไปอยู่ฝั่งนู้นกู
ยังเห็นอยู่
ไอ้เหี้ยมึงที่เดิมอีกแล้วเหรอ
มุมเดิมเหมือนเดิม
เริ่มเลย
ที่เราเคยมากันไงปีที่แล้วไงใช่ป่ะปั๊บ
ใช่ใช่
จำมุมนี้ได้ไหม
จำได้
ในรูปอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปอินเสิร์ตให้ดูตรงเนี้ยเนี่ยมีปั๊บด้วย
เฮ้ยปั๊บมึงอย่าตกใจดิมึงเคยเห็นแล้วปีที่แล้ว
เดี๋ยว
เออว่ะตัวเดิมกับปีที่แล้วเลย
เดี๋ยวกูเปิดรูปเก่าแล้วก็มายืนที่เดิม
ปีที่แล้วอ่ะมารวมกันแล้วทีนึงที่นี่ร้านนี้แต่ว่าไม่มีมึง
กูคุยกับมัน
ก็ได้ดิทำไมไม่มีมัน
ก็ไม่รู้ไงก็ทำไมไม่มีปั๊บวะ
ก็ไม่ได้ชวนกูแต่ว่าเพื่อนบอกว่าชวนหรือเปล่ากูอยู่โรงพยาบาลหรือเปล่า
ไม่ได้ดูดีก็หรอก เอาเหรอ ก็คือเพื่อนลืมชวนเฉยๆแต่ว่าก็คือให้กูเข้าโรงพยาบาลเพื่อที่จะดูดีทุกคนดูดีแบบว่าเออกูไม่ว่ากูเข้าโรงพยาบาล
ปี
ดูดีขึ้นมาแหละ
ควันอยู่ในนรกเลยอ่ะ ขาวไม่เห็นพวกมึงเลยอ่ะ
ว่าถ่ายที่อื่น
มึงที่อื่นเถอะ เหมือนพวกมึงอยู่ในนรกกันจริงๆนะ สวยค่ะ อยู่งั้นไปก่อนนะ
แล้วทำไมมึงต้องจับเวลาด้วย
เออ
เฮ้ยยืนอย่างนั้นไปก่อนโอ๊ยเมื่อย เมื่อยแต่ยืน
เออแต่
มันแบบมาเอง
มันใหญ่โตขึ้นมากเลยอ่ะ
โทรศัพท์มึงกันน้ำอีก
ไม่เป็นไร
เอาหน่อยดิ
อย่าไปเสี่ยงเลย ในความชุ่มชน แล้วดูนายแบบก็คือยืนรอกันหน้าสลอน ช่างภาพยังไม่ได้
แล้วให้ปั๊บอยู่ตรงไหน
ไม่ก็นั่งถ่ายไปเลยไม่ต้องหรอก
ตรงนี้แหละ
เออเก๊กไปเลย
ป่าอเมซอน นี่คือปลาช่อนอเมซอนที่ขึ้นบก ตัวจะประมาณนี้อยู่ในน้ำมันจะเล็กลง
ครับผม
ผีเด็กมาแล้ว
มันคือควันเท่ๆไม่ใช่หรอไม่ใช่ควันผี
อะไร ก็ใจผิด ก็มันเหมือน
และเด็ก
เท่ๆจริง
เด็กก็คือเหมือนกุมารด้วย
เดินก็
โอ้ยต้นทำไมเป็นคนรักลูกจังเลย เฮ้ยมึงยืนคนเดียวแล้ว คนรักลูกรักเมียจังเลย
อ้าวเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่เนี่ยห่างกันไม่กี่ก้าวกัน
แม่ลูกอ่อนกับพ่อลูกดกนะผม
ใต้ต้นไม้ที่ คุณโซกัน อันนี้คือแอคธรรมชาติหรือว่าไง เขาไม่รู้ว่าเราถ่ายอยู่
อ๋อ ธรรมชาติธรรมชาติเกินไป จนน่ากลัว นี่ อ้วนไม่รู้เลยว่าเราแอบ ทำไมยิ้มได้แบบแซงขนาดนี้
ถ้าจะธรรมชาติแล้วออกมาแบบนี้อ่ะมึงเก๊กก็หน่อยก็ได้
ของแม่
ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยมีปลากระเบนด้วยอ่ะ
แคปชั่นอารมณ์แบบว่าอยู่อย่างคนเหงาๆอยู่อย่างความเดียวดาย
ทำไมกล้องไม่โฟกัสวะหรือว่าวัตถุมันเล็กเกินไป
ดูดิ โฟกัสเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมอ่ะ
ว่าต้องกินเพิ่มหน่อยนะ มันเข้ากล้องแล้วมันแบบตัวเล็กอ่ะ
เป็นเบาหวานปะเนี่ย
กล้องไม่โฟกัส มาถ่ายรูปกันมันจะได้มีกูอย่างนี้
เฮ้ยยุ่งมากเลย
1 2 3
นับ 1 2 3กูหน่อยสิ
โทษ
กูยิ้มแห้งแล้วเนี่ย
1 2พอละเดียวละ
เกอร์ไม่หมดเลย
เหงื่อกูเดี๋ยว โอ้โหประเทศไทย กลับอเมริกา
กลับไม่ได้แล้วไม่ใช่เหรอกลับได้ทำวีซ่าใหม่ไง
ไม่ไอ้กลับได้ไม่ได้ไม่เท่าไหร่แต่มึงอะกลับไปทำไม บอกกูก่อน
กลับไปทำคลิปเพราะตั้ง
มึงกลับไปทำไม
ไม่ตั้งชื่อช่องไว้แล้วคือตั้งชื่อช่องไว้แล้วว่า Marioh NewYork แล้วกูจะมีคลิปแต่ที่ไทยไม่ได้กูว่าต้องกลับไปทำคลิป Marioh NewYork
ดูความทุ่มเทของมันค่ะ
ใช่ ของจริงของปลอม
สะกิดมันเด็ก มึงว่าของปลอมปะล่ะน่ะ
เอาเปียกได้ไหม
ป่าบอกว่าอะไรของมึง ชอบแล้วนะชอบแล้วนะ เอาไป มันงอขาสุดเลยมึง ไปหน้ากูอ้วนไป
เอามา
คาเฟ่ครับสรุป วันนี้ทริป
สรุปว่าได้อะไรเหรอไม่มีอะไรสรุปเลยมันดูไม่มีสาระไปหมดเลยอะ
คือเป็นไงบ้างความรู้สึกที่ได้มาเจอกันในรอบหลายปี
กี่ปี
ไม่ของมึงอ่ะหลายปีอยู่
ก็พวกมึงอ่ะ
ก็กูไม่สบายกูป่วย
กว่าจะนัดได้นี่กี่วัน ล่าสุดก็คือ ตอนที่เรามาเจอกันเมื่อไหร่ปีที่แล้วปะ ไม่ก็คือกี่ปีไม่รู้อ่ะแต่ต่อจากนี้อีกกี่ปีจะได้เจอกันเอางี้ดีกว่าให้คลิปนี้เป็นพยานว่ามึงจะอีกกี่ปีดีกว่า
อ๋อมันกลับมาจากอเมริกาแล้ว
ปีหน้าก็ได้เจอแล้ว
ไม่แต่ประเด็นเราตอบคำถามก่อนไปว่าไปทำไมว่ากลับไปทำไม
กูต้องไปทำคลิป
ก็คือปิดคลิปปิดจบที่นู่นก็กลับมาเลยนะแล้วก็มาเปิดที่นี่เป็น MariOh ปากเกร็ด
ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วกูปิดซีซั่น ของมาริโออยู่กับเพื่อนบ้างที่ไทยที่คลิปนี้เลยก็ได้นะเพราะว่ากูคงไม่ได้ทำแล้วอ่ะ
ไม่เพราะมึงไม่มีเพื่อนแล้ว
เพื่อนกูหมดแล้ว
ไม่มีใครคบมึงแล้ว
กี่ EP แล้วนะ
9 อันนี้ก็10
เปล่าซ้ำ
ซ้ำวนเพื่อน
แต่ถ้ามี11ก็คืออาจจะไม่มีใครสักคนในนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเอาเพื่อนกลุ่มอื่นมารวมกันกลุ่มนี้ด้วย
นี่แหละลาทุกคนไปก่อน
พี่เลยจะบอก
นะ
มันนกมีแค่ในน้ำพริกเว้ย
นี่ ถ้าอะไรวะ
ถ้าลงไปในโรงแรมไงก็ต้องเจอต้นบอกก่อน
ไม่ต้นงิ้วก็แค่สไลเดอร์
คือพวกเราก็อุ่นใจแล้วว่าถึงลงไปก็มีเพื่อนรออยู่แน่
ไงต้นก็อยู่นะหนึ่ง
จริงๆแล้วมึงไม่ควรพูดอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
มึงก็ตัดทิ้งอยู่ว่า
โอ้ไม่มีทางอะไรแบบนี้ต้องเก็บไว้หรือเปล่า
โอเค บ๊ายบาย
อายุวันโนสุขังพลัง
คลิปต่อไปทำไงวะ
ไม่มีแล้ว
ส่งไลน์คุยกันนะ มึงต้องหารายได้จากช่องให้กูด้วยนะ มึงดึงให้กูเป็นแอดมินเพจด้วยดิกูบอกว่าเวลามึงไปเที่ยวมึงอัพรูปลงเพจด้วยวันนี้มาริโอมาที่นี่นะครับอะไรเงี้ย มึงอัพไปเรื่อยๆเผื่อแบบอยู่ดีคนติดตามแล้วแบบอยากให้มึงมาถ่ายรูปคู่มึงอ่ะมึงคิดดูอุ้ยสวัสดีครับพี่โอผมติดตามช่องพี่อยู่ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย
ช่องที่มีคนติดตามอยู่50 คนนะ
เฮ้ยทำไปเรื่อยๆ